พบกับเฟซโฟยูทูบ
วันนี้
รีวิว piano เดี๋ยวไปใส่ฐานกันนะคะ แกะเทปก่อนเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ฐานกันเลยเดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนนะคะเออทำไมไม่ออกอ่ะเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะเรามา ได้เลย
ไหนรีวิวต่อยัง
นี่เราใส่นี้ก่อนใส่ไม่ได้อ่ะใส่ไม่ได้ใส่หน่อย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
เอาเพลงชุดโกโกวา
ถูกอะไร Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy ไม่มีหมายเลขหนึ่งอยู่ birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you แล้ว
อันนี้ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
รู้จัก
ร้านขายของ
ของ
เล่นใช่ไหม
เล่น อุ้ยเล่นมันมีเยอะมาก
จบแล้วเหรอคะ อ่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ